มองเห็นหุ่นเมียแล้วมันละเหีย
ครับพี่น้องครับ
ใจลาย
วันนี้สิพามาทดสอบ
อดเหลือตนเจ้าบ่ได้
นะครับ
ทางเทิงอ้วนใหญ่
อาหารป่า
ทางไตรีบแหลม
อาหารป่า
ได้กัน
เค็งน้อย
ไม่ไหม
นะครับ
เบิ่งมองได้
ซึ่งผมก็ได้
ก็เป็นตาแนม
เห็นอยู่ใน
ซุมื้อนี
YouTube นี่แหละนะครับ
้ จักหยังมา
เป็นพาเห็ด
แซม
ครับก็เลยทดลองเบิ่ง
บ่เป็นตาแนม
นะครับ
จักน้อยเมียเฮา
ซึ่งเป็น ผมเห็น ปลาเข็งน้อยหลายหลายครับ คือสิออกไปแพร่อยู่ใน ไหนาพุ่นแหละครับครับน้ำลดลงมันก็ลง ลงมาอยู่ในสระนี้เนาะ ครับ น้องอาจจะบ่เห็นนะครับ อันนี้เป็นสูตรอาหาร ครับ ใส่อาหารปลาดุกน้อย นะครับผสมกับห้ำ นะครับ แต่ผมซื้อมาเครื่องกิโลมาทดสอบก่อนนะครับ อาหารเครื่องกิโลแล้วก็ ห้ำละเอียด กิโลหนึ่งนะครับ เป็นให้ผสมกันใส่น้ำ หมาดๆหรือว่าตากให้แห้งอ้าวเบิ้งครับบัดนี้พี่น้องจะเป็นจังได เนาะ ถ้ามันดีก็จะได้เฮ็ดต่อ นะครับ เอาเบิ้งครับพี่น้อง ว่าจะเป็นจังไดเนาะ เบิ่งว่ามันจะมากินบ่ ครับ กอหญ้านี่ครับ เอาพี่น้องเบิ้งซ้ำนี่ก่อนครับ มื้อนี้คือสิบ่ทันเห็นกินหลายดอกครับเห็นนิดน้อยๆครับ มื้อหลังพุ่นละ หรือว่ามื้อแลงอาจจะได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณหลายครับพี่น้องครับ